เมตตาพาทำเมตตาทำได้ คุณก็ทำได้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้จะชวนมาเพาะบัวหลวงด้วยเมล็ดกันค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ เดี๋ยวป้าจะไปเก็บฝักบัวที่มันแก่ๆก่อนค่ะ พอได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแกะก่อนนะคะ แกะออกมาเป็นเม็ดๆก่อน ป้าจะใช้เม็ดแก่ประมาณนี้นะคะ เพราะถ้าเม็ดดำไปเขาก็จะแข็งค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเฉือนหัวก่อน ส่วนหัวเนี่ยคือจะเป็น จะเป็นส่วนรากนะคะ เนี่ยก็เฉือนออก ถ้า ถ้าเป็นหัวแหลมๆเนี่ยคือจะเป็นส่วนราก ส่วนอีกด้านที่ติดกับขั้ว ขั้วต้นก็คือจะเป็นส่วนใบค่ะ เพราะเวลาที่เขาแก่เขาหล่นน้ำเขาก็จะเอาหัวทิ่มลงไป ก็จะเป็นรากเขาก็จะงอกขึ้นมาได้ นี่ค่ะได้ประมาณนี้นะคะ ดินที่ใช้เพาะนี่ส่วน ส่วนมากป้าจะใช้ดินที่ได้จากโคนต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็เอามาร่อน แต่นี่คือดินเก่าที่ป้าหมักไปแล้ว ปลูกต้นไม้อื่นไปแล้ว ป้าก็จะมาร่อนแล้วก็ใส่กะละมัง เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ให้พอเขาเปียก ทีนี้เราก็เอาเม็ดบัวส่วนที่เป็นรากกดลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปเลยนะคะ ให้ท่วมเลย ประมาณครึ่งเดือนเขาก็จะงอกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พอเริ่มโตได้ประมาณนี้เราจะเอาปลูกในกระถางหรือในบ่อก็ได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ สามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดี ร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ